หลังการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาชนปฏิรูปครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไพบูลย์ นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปมีหนังสือแจ้งต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองว่าที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ให้เลิกพรรคประชาชนปฏิรูปตามข้อบังคับพรรคพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เป็นเหตุให้พรรคประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพความเป็นพรรคการเมืองตามมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา แต่มีผู้ยื่นคำร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการเลิกพรรคประชาชนปฏิรูปเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ เจตโทนวนิกที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญมองว่าหากตีความตามเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญแม้กฎหมายพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบเอ็ด จะระบุว่าการเลิกพรรคมีผลเสมือนการยุบพรรคแต่หากไปดูวรรคสุดท้ายของมาตราเดียวกันจะเห็นเจตนารมณ์ระบุไว้ชัดเจนว่าเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองสมาชิกที่เป็นสสหมายความว่าเป็นการคุ้มครองสสเมื่อไม่ได้ทำให้เกิดการยุบพรรค กฎหมายจึงเปิดช่องให้สามารถหาพรรคการเมืองสังกัดใหม่ได้ภายใน หกสิบ วันแต่กรณีของไพบูลย์ นิติตะวันเป็นคนละบริบท ที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญยังยกตัวอย่างในกฎหมายพรรคการเมืองมีศัพท์บัญญัติที่ทำให้สถานะความเป็นพรรคการเมืองสิ้นสุดลงประกอบด้วยการเลิกพรรค การยุบพรรคทั้งสองคำนี้มีผลทำให้พรรคการเมืองสิ้นสภาพเหมือนกันแต่มีที่มาแตกต่างกัน การเลิกพรรคการเมืองเพราะมีเหตุที่ทำให้พรรคการเมืองไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทางการเมืองต่อไปได้ตามที่ระบุไว้ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ส่วนการยุบพรรคการเมืองมีเหตุมาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นการล้มล้างการปกครองกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเหตุอื่นตามที่กฎหมายกำหนดตามความในมาตรา เก้าสิบสอง ทั้งสองกรณีคือเหตุแห่งการสิ้นสภาพของพรรคการเมือง แต่การยุบพรรคการเมืองทำให้กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา สิบ ปีขณะที่การเลิกพรรคแม้มีผลเสมือนการยุบพรรคเป็นไปตามตัวบทกฎหมายก็จริงแต่จะใช่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เจตนารมณ์รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่สำคัญคือการป้องกันการผูกขาดจากการควบรวมกันของพรรคการเมืองไพบูลย์ นิติตะวันเลิกพรรคประชาชนปฏิรูปตามเงื่อนไขกฎหมาย ส่วนใครจะมองว่าเป็นเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองอย่างไรก็อย่างที่ไพบูลย์พูดเอาไว้กฎหมายเปิดช่องให้ทำได้